แกงเผ็ดหมากแข้ง
ครัวยายต่ายน้องดนตร์
แซ่บแซ่บมาเด้อทุกเตรียมผักก่อน
คน
เด็ดหมากแข้งหรือบักเขือพวง
นี่ซื้อจากตลาดนะคะ บ่ค่อยงามปานใด
ล้างน้ำให้สะอาดพักไว้ก่อน เตรียมเด็ดใบโหระพา แล้วล้างน้ำให้สะอาด พักไว้ก่อน ใบโหระพางามงามค่ะ ซื้อจากตลาดบ่ทันได้ปลูกเองค่ะ ล้างพริก เด็ดขั้วออก ทำลูกโดด
เครื่องปรุงอื่นอื่นก็มีพริกแกง กะทิ น้ำตาลปี๊บ รสดี ชูรส น้ำปลา
ล้างหมู เตรียมหั่นหมูและเลือดไว้ เทกะทิใส่กระทะ เคี่ยวให้แตกมัน โดนเติบอยู่เด้อ ใช้ไฟปานกลาง คนคนเคี่ยวเคี่ยวไป ใจเย็นเย็น พอแตกมันก็ใส่พริกแกง คนคนให้เข้ากันดี จากนั้นก็ใส่เนื้อลงไปผัดให้เข้ากัน เติมน้ำพอสมควรนะคะ ช่วงนี้ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ยายต่ายจะใส่จักช้อนนี่ล่ะค่ะ รสดี ชูรสตาม ทิ้งไว้จักหน่อยให้เดือด พอเดือดดีก็ใส่หมากแข้งลงไปหรือบักเขือพวงนะคะ ใส่ลงไปหมดเลยที่เตรียมล้างไว้นั่นล่ะค่ะ จากนั้นพอเดือดอีกรอบหนึ่ง ใส่ก้อนเลือดที่เราเตรียมไว้ลงไปหมดเลยนะคะ เดือดแล้วก็ชิมลองเบิ่ง ถ้าจางก็ใส่น้ำปลานิดหนึ่ง คนคนให้เข้ากัน ได้รสตามใจปากแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใบมะกรูดลงไป แล้วก็ลูกโดดนะคะ ใส่ลงไปหมดเลย พอผักยุบก็เอาล่ะค่ะ หอมแล้ว แดงจึ่งขึ่งเป็นตากินบ่ค่ะ มาเด้อทีนี้ทุกคน ตักข้าวเจ้าไว้รอยายต่ายเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้แล้ว มาจ้า แซ่บนัวเป็นตาหน่ายค่ะพี่น้อง มามามาบ่กินให้เบิ่งเด้อค่ะ ปะไปกินนำกันบัดตานี้ <laughs> ยายต่ายกิน